การประกอบ ทำสมาธิ ทำให้บังเกิดสมณสัญญา เกิดขึ้นกับพระ แม้จะบวช เพิ่งเริ่มต้น ตั้งใจบวชหรืออุทิศส่วนกุศล การทำสมาธิก็เปรียบเสมือน อุด รอยรั่ว ของเรือ ก็เปรียบเสมือนกับ การ ชันเรือ ไม่ให้ไม่ให้รั่ว นั่นเองส่วนบุญ ส่วนกุศลการนั่งสมาธิ ก็เป็นบุญ เต็มลำเรือ อุปมาเหมือนกับ การทำสมาธิเหมือนเป็นกระชัง ใหญ่ที่ขยายรองรับ การทำสมาธิหรือบุญที่ทำสมาธิจากบริสุทธิ์ขยายกันกรองหล่อหลอมให้ใจเราเนี่ย มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ให้มีสมณสัญญา คิดก็คิดแบบพระทำก็ทำแบบพระ จิตใจไม่ขุ่นไม่มัว มีจิตใจเป็นปริมณฑล อยู่ใน จิตใจที่ ชุ่มฉ่ำนึกถึงบุญทีไรก็ปลาบปลื้มในชีวิตของพระ เพราะว่าพระ ทำบุญเนี่ย มีบุญเพิ่มจากการที่รักษาศีล เป็น เอ่อเครื่องบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของใจ จะกลั่นกรอง ให้บุญเพิ่มทับทวีคูณ สามารถ แผ่ขยายไปให้กับสรรพสัตว์และหมู่ญาติ ให้พ้นทุกข์พ้นโศก และปลอดภัยในวัฏสงสารได้ เพราะฉะนั้น การที่เราเห็นพระ ก็ให้เรา รีบ นึกถึงสมณสัญญา นึกถึงทานนึกถึงกุศลนึกถึงบุญเพราะจิตใจ คฤหัสถ์เนี่ย บุญเนี่ยกลางวัน ก็เรียกว่าเป็นไฟ กลางคืนน่ะเป็นฟันมันนอนฟุ้งตลอด เพราะฉะนั้นให้เราเป็นคฤหัสถ์ทั้งหลายให้ทำบุญทำทานบ่อยๆให้ให้ใจเราทำทานกับเนื้อนาบุญเราก็จะได้บุญถูกส่วนบุญฉับพลันเร็วไว เหมือนเขื่อน ที่กั้นน้ำเอาไว้ตลอดฤดูกาล พอเวลาทะลักออกมาปล่อยไขน้ำออกมาตาม ลำธารหรือ สวนไร่นาก็จะทำให้ พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์แม้กระทั่งจิตใจของเรา เป็นปกติสุข บุญเราทำกับผู้ที่มีศีลสำรวมมีสำนักสัญญาเราก็จะมีความสุขควรทำบุญบ่อยๆ